โอ้โหไอ้นี้ไอ้นี้มันแสบแสบซ่าแสบซ่าเหลือเกิน สวยสวย อู้หัวแตก ก็กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็เข้ามาอยู่กับผม กันเช่นเคยนะครับในช่อง แอนไรเดอร์ นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Garena Free Fire นะครับ วันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับผมเนี่ยในโหมด สี่ วี สี่ นะก็คือ ผมอาจจะไม่ได้เล่น สี่ วี สี่ โหมดจัดอันดับนะครับก็อย่าว่าเนาะก็ผมกลัวแล้วผมตกนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก่อนที่จะไปรับชมผมเล่นเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่าก็ตอนนี้เราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูเพื่อนเราสิ เป็นยังไงมั่งโอ้โห ดูหน้าดูตาสีหน้าเกรงขามกันทั้งนั้นเลยนะเพื่อน แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปกับเพื่อนนะเพราะว่า ผมเล่นไม่เก่งไงเออแบกใครไม่ได้นะครับแต่ว่า ต้องขึ้นอยู่กับดวงด้วยว่าดวงมันจะมาตอนไหนนะ เออ เพื่อนเพื่อนอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งเพื่อน เดี๋ยวตอนนี้เราจะตามเพื่อนไปก่อนนะเฮ้ยเพื่อนเราไปด้านล่างว่ะ ทางฝั่งนี้มีอะไรไหมไม่มี ขี่ลงมาก่อนจังหวะนี้แปลงเป็นหญ้าครับ มีคนลงมาอย่างนี้ ก็สับยิง สับยิงสับยิงสลับสับสลับสับยิงยิงก่อน ซ้ำศพไปก่อนนะ โอ้โห จังหวะนี้ครับโอ้โหด้านบน ด้านบนอย่างนี้ ด้านบนอย่างนี้ด้านบนเหลือสามคนครับจังหวะนี้ ยังไงช้าเลยไหม จะให้เราช้าเลยไหมเพื่อน จะให้เราช้าเลยอ่ะเป้า เดี๋ยวเราจะทำการขึ้นไปชาร์จเขาเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเสียเวลา การเล่าเรียนของเราเออ อยู่นี่อยู่นี่เหรอ เออชักแม็กก่อนชักแม็กชักแม็กก่อน ชักแม็กก่อน ชักแม็กก่อนสวยจังหวะนี้ยังไงล่ะครับไอ้เน่อันนี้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 โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหล้มหนึ่งสวย โอ้โห ปั๊มยาก่อน ปั๊มยาก่อน ชุบเพื่อนไหม ใช้ชุบเพื่อนนะเปล่า พันยาเหรอ พันยาเหรอ โอ้โห โอ้โห เขาตั้งไงวะเขาตั้งไงวะตั้งเพื่ออะไรหรอครับ ว้าว ตอนนี้แบกนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะครับ ไม่ไม่มีแบบดึงหงดึงหัวอะไรประมาณนี้นะ แต่นานๆครั้งมันจะติดทีนะครับ หัวเนี่ย มาทำการซื้อปืน ยู เอ็ม พี ของเรามา เออ ทำการซื้อมาแล้ว มามีสโคปไงเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย ชีวิตนี้มันน่าเบื่อจริงๆเลยนะ ต้องมานั่งไล่ยิงคนเนี่ยฮะ ว่าไงเพื่อน ไปเลยละกัน จังหวะนี้ครับ ตอนนี้น่าจะใสๆนะ เดี๋ยวต้องไอ้นี่ก่อน รอดูสถานการณ์ ตานี้น่าจะใสๆกางเกงในสีชมพู จังหวะนี้แปลงเป็นหญ้าไป หมอคงทำการกลายพันธุ์ เป็นหญ้าไปเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ยไม่อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่นี่เอง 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 แล้วเห็นเขาละ เห็นเขาละ ออกมาไหม จะออกมาไหม โอ้โห ตายอีกแล้ว ตาย ตายอีกแล้วหรอ อ้อม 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 อ้อมด่วน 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 นะครับ นะครับ ย้ำศพ ย้ำศพ ย้ำคิด ย้ำทำก่อน ย้ำ ย้ำคิด ย้ำทำ โอ้โห ไม่ทันครับ แต่ผมย้ำเพื่อนเขาได้คนหนึ่งไง เออ ก็ได้คิวมานะครับ โอ้โห ตานี้สูสีว่ะ เฮ้ย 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 จังหวะนี้เราห้ามซ่าเด็ดขาด ถ้าเราซ่าเนี่ย มันต้องมีเครื่องดื่มโซดา ใช่ปะ ถ้ามันจะซ่าได้เนี่ย มันต้องมีน้ำเครื่องดื่มโซดานะครับ เอ๊ะ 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 เห็นนะ เห็นนะ ตาแมวเห็นนะครับ ตาแมวเห็นนะ เออ เออ โอ้โห โอ้โห ลูกซอง ลูกซอง ไม่น่าประมาทเลยว่ะ โอ้โห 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 ฝั่งเราไม่น่ารอดแล้วครับ ตา ตอนนี้เนี่ยมีโอกาสแพ้สูงมากเลยนะ เออ อืม ถ้าฝั่งเราแพ้เนี่ย มันก็ต้องมีสัก อีกสักแมตช์นะ อืม เอาปืนไอ้นี่มาดีกว่า ให้ปืนทอมสันนี่ มาเลยเพื่อน ตอนนี้หัวใจเราเต็มพร้อม โอ้โห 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 โอ้ โอ้โห เพื่อน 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 ใจเย็น มันชุบแล้ว มันชุบแล้วเพื่อน โอ้โห โอ้ยแล้วไม่ชุบเพื่อนด้วยนะ
มาเลยเพื่อน ตอนนี้หัวใจเราเต็มพร้อม
โอ้โหฝั่งเรา ฝั่งเราเลยไม่มีความเป็นทีมเลยครับ โอ้โหไอ้นี่ยืนเฉยๆ เพื่อ เพื่อและไม่ซื้อปืนวอตหรือว่านายปิงกันแน่ถ้านายปิงเราจะไม่ว่าแต่ถ้านายตั้งใจปิงแล้วก็เราแบนจริงๆเด้อ อืม พี สี่สิบละกันนะตอนนี้เนี่ย พี สี่สิบ ของเราน่าจะพอช่วยอยู่นะเออ กล่าวว่าตั้งไอ้วอไปชุบซะหน่อย แต่ว่า ถามว่าการชุบเพื่อนเนี่ยมีมีประโยชน์ไหมแต่เราต้องดูจังหวะของเกมด้วยนะว่า เราพอชุบได้หรือเปล่านะเออไม่ใช่จังหวะที่ยิงกันอยู่ก็ชุบเพื่อนนะครับ มีโอกาสโดนลูกหลงนะบอกให้ก่อนนะ จังหวะนี้ยังไงอะ โอ้โห ยานเราก็ได้เรียบร้อยละ ศัตรูมันหายไปไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอให้เขาเปิดจุดนะ ต้องรออุ้ย เฮ้ นายเล่นกับเราอะคิดผิดแล้วนะ เล่นกับเราคิดผิดนะบอกให้ก่อน บอกไว้ให้ก่อน ยังไงยังไงสวยล้ม ชุบเพื่อน เพื่อนก่อน อย่างแรก และซ้ำศพ และซ้ำศพ นะครับ เราล้มอีกแล้ว เราล้มอีกแล้วจังหวะนี้เออเฮ้ยเออเฮ้ย เพื่อนเราตรงนี้โดนยิงใช่ปะ โอ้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  มันแสบมาก แสบ อุ๊ย โอ้ อยู่ทางด้านนี้ใช่ไหมฮะ อยู่ทางด้านนี้ใช่ไหมอุ้ยโดนหัวหนึ่งนัดนะ โดนหัวหนึ่งนัด โอ้เออโอ้โหโอ้โหโลกโลกโลก โอ้ชนะได้ สวยสวยใสๆและซ่าซ่า โอ้โหตานี้สูสีว่า แต่ว่าเรามีโอกาสน้อยมากนะครับที่จะชนะเนี่ย ซื้อที่ซ่อมก่อนมาก่อน ซื้อไอวอลเพิ่มสักเล็กน้อย ลองใช้ลูกซองดูไหมผมไม่ค่อยใช้ลูกซองเลยอะ โอ้โหโหมีคนนึงลงมาครับ กล่าวว่าจะอ้อมใช่ปะ คนกะว่าจะอ้อมนะ กะ กะว่าจะอ้อม นี่ไงล้มไป อุ๊ย โห ชุบเพื่อนนะเป้า ชุบเพื่อนหนอ ชุบเพื่อนหนอ โอ้โห นี่เลย ตั้งบังเกอร์ เขาอ้อม เขาอ้อมแน่ ตกใจหมดนึกว่าคน เขาอะ อะ อุ๊ย นั่งทำอะไรหรอ นั่งทำอะไรหรอ ชาลิช็อปปุย เออ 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 ล้ม ช่วยเพื่อนนะเป้า ช่วยเพื่อนเป้า เฮ้ย ช่วยเพื่อนดิ ช่วยเพื่อนดี ช่วยเพื่อน โหมันอยู่ตรงนี้แน่ มันอยู่ตรงนี้แน่ โอ้โห กระสุนจะหมด จังหวะนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ต้องอ้อมอย่างเดียว ต้องอ้อมอย่างเดียว หืม ดูมันทำกับเพื่อนเราดิ ดูมันทำนะ ดูมันทำกับเพื่อนเรานะ ดูมันทำ ดูมันทำ โอ้โห ลมทั้งทีม อือหือ อ้าว ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่สองเนี่ย เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ เออ โห แมตช์แรกแพ้ไปเลยว่ะ แต่แมตช์ที่สองนี้น่าจะไม่แพ้ ใช่ไหมล่ะสหาย เดี๋ยวเรารอ รอดูนะครับว่าเขาจะมาในนี้หรือเปล่า ถ้ามาเดี๋ยวผมจะทำการอ้อมไปข้างหลังนะ อู้โดนหัว โดนหัวนะครับ มันเข้าไปตรงนั้นได้ยังไงเนี่ย เข้าไปได้ยังไงเนี่ยฮะ ไหนลองบอกมาสิ ไหนลองบอกพี่สิน้องว่าน้องเข้าไปได้ยังไง เหลือเราคนเดียวหรอ ต้องเข้าไปใกล้ๆ ต้องเข้าไปใกล้ๆ โอ้โห โดนหัวเม็ดหนึ่งนะเนี่ย ร้อยสิบนะครับ โดนหัวทีหนึ่งเนี่ย เราจะได้ทำการชำระแค้นอย่างแน่นอน บังอาจมาก เขาบังอาจทำกับเราขนาดนี้นะครับ เราก็ต้องล้างแค้นเขา โอ้ ดูเหมือนทางด้านหน้าเนี่ย จะเกิดการบวกและปะทะกันเรียบร้อย อยู่ไหนวะ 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 หาไม่เจอ อ๋อ มาแล้วใช่ไหม ไว้ มาอย่างนี้ก็จอดดิครับ เก็บไม้หมด ดูไม้หมดครับ ดูไม้ให้หมด อืม ไปเลย ด่านพิกเซลต่อไป เอ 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 เดี๋ยวเราจะทำการปิดหน้าต่างก่อนเด้อ เพื่อแม่นายเข้ามาเด้อ เหลือเราสองคนเองหรือ ก็จะสู้นะ ก็จะพยายามสู้นะครับ เอ้า ชนะแล้วหรอ ชนะแล้วหรอ โอ้โห งงนะเนี่ย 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 โอ้โห ซื้อมาเลยครับ เกาะเลเวลสาม ซื้อไอวอลด้วย เป็นไงอะโถ พังตัวก่อน พังตัวเป็นหญ้าที่ ที่อ่อนโยน โอ้โห ล้มว่ะ เราหิวไปหน่อยครับ เราหิวไปหน่อย เฮ้ย มานั่งพันยาอยู่อ่ะเพื่อน มานั่งพันยาอยู่ เออ อย่างนั้นแหละสวยเพื่อน ชุบหน่อย อุ๊ย ด้านหลัง เพื่อน เพื่อนด้านหลังนะ ด้านหลังนะ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะเพื่อน เพื่อนเราจะไหวหรือเปล่า โอ้โห เราตายแล้วครับ เหลือหนึ่งคน เพื่อนระวัง มันอยู่หลังไม่ใช่หรอ อ๋อ อ้อมมาหน้าแล้วครับ อ้อมมาหน้าแล้ว คนนี้น่าจะสายเติมนะเนี่ย โอ้โห กดไลค์ไปหนึ่ง ดูนะ ดูสองเม็ด โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โอ้โห เขาอยู่ไหนอ่ะ อยู่ด้านบนเหรอ เขาอยู่ไหนวะ โอ้โห เพื่อนและภาระต้องอยู่ที่เรานี่นะ ปิดหน้าเรา พันยาไหม เขาน่าจะแห่เข้ามานะ แห่เข้ามาอย่างนี้ สวยดีครับ สวยดีครับ โอ้โห ย่อยยับว่ะ แม่ง นึกว่าจะชนะนะครับ ผมว่าตานี้ไม่โอกาสแพ้เหมือนตาแรกเลยนะ โอ้ย ทำไมดีเพื่อน เอ็ม พี สี่สิบ เพื่อนคู่ใจ ตามจริงมันก็ไม่ได้คู่ใจหรอกครับ พูดไปงั้นแหละ เพื่อนเราตอนนี้ท้อแท้นะ เรารู้ว่านายท้อแท้ แต่ได้โปรดอย่ากินลูกท้อแทนแพ้เลยนะเพื่อน อะไรวะ อันแรกของเราฟันเนี่ย โอ้โห จังหวะนี้เพื่อนเรากำลังบุกไป กำลังบุกไปครับ อู้อู้อู้ด้านข้าง ด้านข้างมีคนมา ย้ำศพไปหนึ่งที มีอะไรเก็บไม้หมด มีอะไรเก็บไม้หมด พีสี่สิบเรา พีสี่สิบเรา เพื่อนเราล้ม สวยชุบเพื่อนนาที เขาอยู่ด้านหลัง รู้ง่ายๆว่าด้านหลัง ด้านหลัง วงบีบแล้ว วงบีบเปล่า เขาอ้อมแน่เลยว่ะ เขาอ้อม อุ๊ย อยู่บนบ้าน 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 บนบ้านนะ อยู่บนบ้านนะ ปัญญาก่อน ปัญญา โอ้โห ไอ้นี่ ไอ้นี่มันแสบ แสบซ่า แสบซ่าเหลือเกิน ชุบตัวเองขึ้นมาเพื่อน ชุบขึ้นมา สวย สวย อู้ อู้ หัวแตก หัวแตก เดี๋ยวเราซื้อปืน เอ เค มานะครับ เอ เค นี้ได้จากกิจกรรมนะ ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะครับ เออ ได้จากกิจกรรมนะเนี่ย ผมไม่ได้สายเติมนะ บอกให้ก่อน สายฟรีอยู่ได้ แต่สายเติมมันน่ะ อยู่ได้ยิ่งกว่า มันจะมาไหมวะเนี่ย มันจะมาไหม อุ๊ เอ เค มา เอ เค มา จังหวะนี้ล้ม ล้มซ้ำก่อน ซ้ำก่อน เดี๋ยวมันชุบ ซ้ำก่อน ซ้ำก่อน เดี๋ยวมันชุบนะ เดี๋ยวมันชุบไง เดี๋ยวมันชุบ อู้ โดนหัว เขาแอบที่ไหนวะ อ๋อ อยู่ด้านบน โอ้โห บูยา ตอนนี้ก็ทีมเราก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ อืม ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า อืม ใครบอกว่าเกมมันตึงอะไรขนาดนั้นน่ะ อืม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปเนี้ยน่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ถ้าใครอยากให้เล่น Free Fire เนี่ยก็บอกได้เลยนะ ผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าคอมเมนต์อันไหนที่มันแรงเกินไปเนี่ย ผมก็จะ แบนนะหรือ report นะครับ อืม ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อืม